อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่โอ๊ตขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ค่ะ
ให้โอ๊ตเรียกชื่อเล่นว่าอะไรดีครับ
พี่บุ๋มค่ะ
พี่บุ๋มถามหน่อยพี่บุ๋ม <laughs> ช้ามากเรียนกับโอ๊ตมากี่เดือนแล้ว
ปีแล้วค่ะ เป็นปีแล้วค่ะ
<laughs> เป็นปี
ใช่
วันนี้ได้ทำรายการ FBA กันแล้ว
เมื่อปีแล้ว ค่ะ
ใช่ไหมโอ้โหอยู่กันมาเป็นปี แต่ถามว่าถ้าเกิดพี่บุ๋มถามโอ๊ตเรื่อยๆเนี่ยโอ๊ตก็ยังตอบอยู่ไหม
คุณโอ๊ตอดทน ตอบค่ะ
เราก็นั่งทำแต่เราเจอปัญหาเรื่องไอ้ error 6666 5665 ถูกป่ะไอ้นั่นตัวเสียเวลาเลย
ห้าหกหกห้า ค่ะ
ครั้งแรกๆอ่ะพี่บุ๋มก็ขนาดแบบอยู่หาดใหญ่บินมาเรียนกับโอ๊ตถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่โอ๊ตก็บอกเฮ้ยไปไปมามาเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาโอ๊ตก็เลยบอกพี่บุ๋มว่าเฮ้ยลอง Skype ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมตอนแรกก็เป็นเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะพอเราอยู่หาดใหญ่แล้วโอ๊ตแนะนำให้เนี่ยเรียนแบบจับมือทำแบบ Skype อะครับพี่บุ๋มว่ามันสะดวกเหมือนมานั่งเรียนเลยไหม
สะดวกมากเลยค่ะ
สะดวกยังไงอะเล่าหน่อยอะจากประสบการณ์เรียน Skype กับมานั่งเรียนต่างกันไหม
ค่ะ ไม่ต่างกันเลย เหมือนกันนั่งเรียนอยู่ข้างๆเลย
แล้วถามอัดวิดีโอดูทบทวนได้ด้วยไหม
ใช่
เมื่อเช้าก็เพิ่งสอนเพื่อนที่อยู่อเมริกาไปนะตอนนัดกัน 6 โมงเช้า <laughs> สอนไป2 ชั่วโมงเมื่อเช้านะครับเพราะฉะนั้นถามว่า Skype นี่ก็สะดวกมากนะครับสำหรับคนที่อยู่ไกลๆใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกอะถามว่าพอโอ๊ตบอกให้เรียนผ่าน Skype ตอนแรกรู้สึกไงตอนแรกที่ยังไม่ได้สัมผัส
รู้สึกไม่มั่นใจเลยจะได้เรื่องหรือเปล่าไม่ได้ ขนาดเห็นหน้ากันยังตัวเองยังเรียนไม่รู้เรื่องเลย
เอาแล้ว Skype มันดีกว่าเห็น
แล้วถ้า เห็นหน้าจะรู้เรื่องเหรอ
ยังไง
ผิดคาดเลยค่ะ
ทำไม Skype มันดีกว่าเห็นหน้ายังไงด้วยอ่ะ
ค่ะ มันสอนได้เหมือนนั่งอยู่ข้างๆเลยไงคะ
ที่สำคัญมันอัดคลิปไว้ด้วยแล้วดูทวนได้ไหม
ใช่ ได้ มีคลิปดูทบทวนด้วยค่ะ
ใช่แต่นั่งเรียนบางทีเราไม่ได้อัดหน้าจอใช่ปะ
ใช่
แล้วแบบสะดวกนัดเวลาได้ด้วยไหม
ใช่
ไม่ต้องเสียค่าเครื่องบิน
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
เออใช่ค่ะ
ตอนแรกก็ไม่คาดคิดว่า Skype มันเป็นยังไงฮะมันจะดีขนาดนี้ไหม
ใช่ มันจะดีแบบนี้
อีกเรื่อง นึงถามว่าเราทิ้งกันไหมคือบางคนชอบถามพี่บุ๋ม คุณโอ๊ต คำถามที่โอ๊ตเจอบ่อยเลยนะเรียนกี่ชั่วโมง
เออ
โอ๊ตก็จะตอบว่า ผมบอกไม่ได้ถ้าผมบอก60ชั่วโมงนะบางคนนี่ผมไม่ต้องสอนแล้วผมวินแล้ว
อืม
พี่บุ๋มเนี่ยพี่บุ๋มถามว่าติดต่อกับโอ๊ตเนี่ยกี่ครั้งแล้วอะแล้วถ้านับเป็นชั่วโมงนี่กี่ชั่วโมงแล้ว
<laughs> ก็เป็น <laughs> เออก็เป็นปีมาแล้ว
เกินไหมถ้าโอ๊ตบอกสัก 45
เยอะมากมากกว่า60
เกินไหม
ชั่วโมงแล้ว
เกินแต่โอ๊ตจะบอกตอบทุกคนที่เขาถามว่าคุณอย่าสนใจเรื่องเวลาเรียนที่เนี่ยผมเน้นว่าถ้าคุณยังไฟท์คุณยังถามผมอ่ะผมจะทำให้คุณไปจนสุดทางก็คือได้หัวข้อให้มันครบ
เกิน ค่ะ
ก็คือสอนตั้งแต่ JS ใช้หาของยันจนถึงส่ง FBA อย่านับเป็นชั่วโมงพี่บุ๋มตอบหน่อยที่ไอ้คำถามที่โอ๊ตตอบคนเนี้ยกับสิ่งที่พี่บุ๋มสัมบัติวันนี้จนถึงฉันได้ทำ
อืม
FBA แล้วอ่ะที่โอ๊ตพูดไปมันยังไงอธิบายเพื่อนนี่แบบเขาชอบถามไหมว่าเอ้ยเรียนกี่ชั่วโมงกับที่เนี่ย
<laughs> ตอบไม่ถูกเลย <laughs> ตอบไม่ถูกเลย
อ้าว ก็ของเรามันก็ไม่ได้ตีเป็นชั่วโมงไงใช่ป่ะของเราก็คือเจอปัญหาอะไรแล้วก็ไฟท์กันไปทีละช็อตทีละช็อตไม่ได้นับเป็นชั่วโมงแต่เรานับเป็นหัวข้อตั้งแต่หาของเป็นสั่งซื้อของเป็น จนทำลงขาย keyword จนทำ FBA เรานับเป็นชั่วโมงกันไหมหรือเราไล่เป็นหัวข้อ
เราไล่เป็นหัวข้อ เราก็ทำไปทีละ step เนี่ยค่ะ
ใช่ แต่ถ้าช้าแต่ถ้าเกิดพี่ถามผมเลยผมเคยทิ้งไหมแบบโอ๊ยถามแม่งเรียนมาเป็นปีละ6 เดือน7 เดือนแล้วแม่งพอถามไอ้โอ๊ตไม่ตอบแล้วมีไหม
ไม่มีค่ะถามทุกครั้งก็ตอบทุกครั้งเลยแล้วสอนอย่างใจเย็นมากเลย
<laughs>
ขอบคุณในความอดทน
อันนี้รู้ตัวใช่ไหม
<laughs> รู้ตัว เกรงใจเหมือนกันน่ะแต่ว่าคุณโอ๊ตนี่สุดยอดเลยอดทนมากเลย
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถามหน่อยถ้ามีหลายๆคนเขาถามว่า ฉันไม่เป็นคอมเลยพี่ปุ๋มจะช่วยบอกเขายังไงให้โอ๊ตหน่อย ฉันไม่เป็นคอมฉันจะทำ Amazon ได้ไหม
อย่างพี่ไม่เป็นพี่ก็ยังทำได้เลยคุณโอ๊ตก็สอนจนเป็นนี่แหละค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็ฝากบอกเขาหน่อยแล้วกันว่า อย่างน้อยถ้าเรียนที่เนี่ยแบบจับมือทำการันตีเลยว่าถ้าคุณไม่ทิ้งเองนะ คุณถามมาก็ตอบเรื่อยๆถูกปะ
ค่ะ
เจอปัญหาอะไรก็นั่นแนะกันไฟไปบางทีไอ้ error นั่นนะก็เสียเวลาหน่อยเสียเวลาไปหลายเดือนเลยแหละ แต่ก็สุดท้ายก็ผ่านมันจนได้ถูกปะ
อืม ค่ะ
นะครับ ก็ เอาเป็นว่าที่นี่ support โอเคไหมฮะ
โอเคดีมากๆเลยค่ะ
นะฮะอยู่กันมาเป็นปีเนี่ยคนอื่นนะพี่บางคนเรียนเดือนครึ่งได้ส่ง FBA แล้ว
อายเหมือนกัน
เอ้ยกลัวอะไรอย่างน้อยเรายังไฟนะบางคนเลิกทำไปก่อนก็มี
<laughs> วันนี้สำเร็จแล้วค่ะขอบคุณคุณโอ๊ตมาก
วันนี้เราทำรายการ FBA เหลือแค่ตอนนี้ก็คือไปส่งไปรษณีย์อย่างเดียวส่ง DHL อย่างเดียวถูกไหมครับ
ๆค่ะ
บางคนนี่นะเรียนไปครั้งแรกเลยเนี่ยยังไม่โผล่หายไปไหนก็ไม่รู้ ของเราพี่ยังไฟเลยเนี่ยมันเป็นเดี๋ยวพอมันเป็นน่ะเดี๋ยวมันก็จะเริ่มคล่องเองถูกไหมฮะ
เออ ค่ะ
นะฮะยังไงก็ขอบ
จากจะพูดเป็น
อะไร
เป็นละ
เป็นแล้วนะค่อยๆเป็นเดี๋ยวดูวิดีโอทบทวนแล้วก็ขอบคุณที่ยังไฟเรื่อยๆนะจนแบบโอ้ยันส่ง
อืม
FBA ได้แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ขายได้นี่อย่าลืมรีวิวให้โอ๊ตด้วยนะ <laughs> แล้วก็ตั้งใจค่อยๆขยันค่อยๆเพิ่มของไปเรื่อยๆนะครับหาของเพิ่มด้วยโอเค
ได้ค่ะ ค่ะ
อย่างนั้นฝาก ขายของให้โอ๊ตหน่อยฮะว่าใครกำลังสนใจเรียนเนี่ยเรียน Amazon FBA กับโอ๊ตออนไลน์ มันเป็นยังไงบ้างอธิบายจากความรู้สึกเลย ท้ายสัมภาษณ์
เออ อืมตอบไม่ถูกเลย
เอาความรู้สึกเลยสั้นๆช่วยขายคอร์ส
เออมันมีเครื่องมือซึ่ง คุ้มค่ามากเลยค่ะ
Jungle Scout
Jungle Scout หาของ ก็วิเคราะห์สินค้าได้ด้วย
อือหือ ทำให้เราแบบเจอของที่แบบใกล้ตัวคาดไม่ถึงเยอะเลยปะ
อืม เราเจอ ค่ะ เราได้เจอของแบบง่ายๆเลย
แล้วก็ดูว่ามันขายดีไม่ดีวิเคราะห์เป็นถูกปะ
ค่ะ
แล้วเรื่อง support นะครับการดูแลถ้าถามนู่นถามนี่ติดอะไรหรือเรียนเป็นยังไงบ้าง
ก็ถาม คุณโอ๊ตก็ตอบให้ตลอดเลย
คือถ้าไม่ทิ้งกันเนี่ยเห็นไหมเราอยู่กันมาปีหนึ่งจนทำ FBA ได้คิดดู <laughs> ถ้าถามมาก็ตอบตลอดจนทำไปเรื่อยๆทำไปทีละ step ถูกไหมครับ
ค่ะ
โอเค ก็โอเคครับยังไงก็ขอบคุณนะฮะที่ให้สัมภาษณ์คลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวโอ๊ตจะ stop ไปเลยนะครับอย่าลืมไปดูวิดีโอทบทวนด้วยนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ